ไหนยับยับยับ
อะไรพี่ปา
พี่นะ นี่เอามือมา พี่เตรียมซ้อนให้ผมหน่อย
เลยมันพันสายอยู่นี่
โอ้โหพันพันอยู่
ไปนู้นแล้วไปนู้นแล้ว
ตรงนู้นตรงนู้น
นี่พี่นี่
ระวังระวังสายโดนนี่ขาด
ยังยัง
โน่นโน่น
แรงยังที่หาย
ปล่อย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 แล้วสนุกปล่อยแล้ว
ยิงอะไรครับปลา ไม่ใช่ครับ
ลงไปเลยลงไปเลย
ปลาเหรอ ปลาได้เหรอ เห็นตัวเห็นตัวว่ะ
น่าจะทะลุเนี่ย
ไงไงพี่ปาพี่ปา
ตกแดงเลย
ใหญ่ไหมนี่ว่า ปลาจากหน้าปลาจากหน้า
พี่นะ
โอ้กลางหัวพอดีเลยเฮ้ย
ไว้เป็นแม่จริงเลย
ทำอะไรได้
กลางหัวหมอกพอดี
นี่เขาแทงได้คนเดียวเลย เขาหมวกแทงอยู่
เอายิงเอาดอกมายิงซ้ำเนี่ยนะเดี๋ยว
มาดิพี่ออส แทงในคลองเหนียวไหม
ยิงซ้ายไปยิงซ้ายปลา
โอ้โอ้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
เออเรียบร้อย
อะไรวะเนี่ย
นี่ตะภาพเลยเต็มตัวเดียวเต็มกระสอบ
เต็มกระสอบเลย
สามสิบกิโล
ขายปะครับ
ขายขายสองพัน
โอ้ขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อยโอ้โหเบลอเลย
ครับ เชือกมามัดเอาหาเชือกมามัดเอา มือหนึ่งคนได้สมุน
ยิงแม่นจัง
มาหลายปี